มาต่อกันที่ข่าวสหพัฒน์ร่วมเป็นเจ้าภาพในการจัดพิธีไถ่ชีวิตโคกระบือ ถวายพระราชกุศลครั้งที่ 3 ซึ่งงานดังกล่าวจัดโดยสภานิติบัญญัติแห่งชาติ เพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสการจัดงานฉลองสิริราชสมบัติครบ 70 ปี และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 โดยมีนายบุญชัยโชควัฒนา ประธานกรรมการบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน เป็นประธานในพิธีไถ่ชีวิตโคกระบือจำนวน 79 ตัว เพื่อนำไปมอบให้แก่เกษตรกรเพื่อการผลิต ตามโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริต่อไปค่ะ ทั้งนี้พิธีไถ่ชีวิตโคกระบือถวายพระราชกุศล จะจัดขึ้นในทุกๆวันจันทร์เวลา 13:30 น.ถึง 15:30 น.ไปจนถึงวันที่ 5 ธันวาคมนี้ ณ วัดราชาธิวาสวิหาร สำหรับประชาชนที่สนใจสามารถร่วมบริจาคได้ที่วัดในวันจัดพิธี หรือบริจาคผ่านบัญชีธนาคารจำนวน 7 แห่ง โดยสามารถนำใบรับเงินบริจาคไปลดหย่อนภาษีได้ค่ะ สำหรับ Inside Society ในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะคุณผู้ชม ตักกี้และพี่ปูนต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ทุกวันและเวลาเดียวกันนี้ ทาง Nation TV ช่อง 22 ค่ะ